ใช้ zipline เพื่อลงไปเร็วขึ้น อันนี้เหรอ กด spacebar เพื่อใช้ zipline โอ้โห <laughs> Talk to Dennis.
Nice ride, huh?
That's right ฮะเอา
It's done.
มันจบแล้วเดนนิสอยู่ไหนวะ
Good.
เฮ้ย
Show me a map.
โชว์ map ให้ฉันดูสิ โชว์ map โชว์แผนที่ให้ฉันดูหน่อยสิ
You see,
เห็นไหมเราไปซื้อเอาปืนฟรีก่อนนะครับ
everything.
ไหนวะ นี่ไงเจอละ สวัสดีครับน้องสาว
Oh, hello.
โอ้ hello เอ้ย เอ้ยจะอ้อมทำไมวะเนี่ย I want to free gun ammo ammo เอาได้ไง คลิก ไม่เดี๋ยว อันไหนที่มันให้ฟรีมาวะ มันเป็น เอ อาร์ ใช่ไหม Assault Rifle ไง เป็นปืนนี้นะครับ เป็นเอ่อ เอส ที จี เก้าสิบ นะครับ มันปลดล็อกไม่ได้อะมันใส่ได้แค่อันเดียว งั้นผมจะเอาปืนนี้ไปแล้วกันนะ โอเคครับ ขอบคุณเดี๋ยวคันนี้ก็ไปทำ quest กันต่อเลย เอ๊ะ รถตรงนี้ด้วยอ่ะ มันขี่ได้ปะ เฮ้ย เอาวะ ทุกคน เดี๋ยวผมพาไปเที่ยวเอง ผมนี่เป็นช่างขับรถที่ดีมากๆเลยนะ เดี๋ยวไปเจอกันที่ปลายทางเลยนะครับ ว้าว มีปะปะดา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  เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซ้ายตรงนี้นะครับ โอเค โอ้โหยเอาว่ะ ได้จะขี่รถนี่เรารู้สึกแบบเหมือนเราเป็นเด็กส่งเต้าหู้เลยอะ ถึงแล้ว
Bring back plants and animals.
โอ เค จอดรถไว้ตรงนี้แล้วกัน
Which ones?
โอเค แล้วก็คือหาใบสีแดง ใบสีเขียวสองอัน แล้วก็ใบสีน้ำเงินหนึ่งอัน แล้วก็ skin หมู ใบสีเขียวมันจะมีอยู่ข้างบนนี้ด้วย อันนี้ปะ ไม่ใช่ ต้นกล้วย เปิดข้ามไป เหมือนจะมีของอยู่ข้างในนี้นั่นนะ โอเค เข้าไปเอาก่อน looting สวย เอา ใบสีแดง โอเค ใบสีเขียว ดูให้หมด ดูให้หมด เอ๊ะ มีหมูด้วย
Yes.
สวย
All right. You can do this.
อ่อนแรง หน่อย ครับ
I've got you.
ได้แกแล้ว โอ้ย
Disgusting.
เช็ดเอาไปแบบนี้เลยเหรอเนี่ยไม่นะ มันเหมือนการทารุณกรรมสัตว์ทางอ้อมเลยอะ ไม่เป็นไร มันคือการอยู่รอดของเราครับ ทุกคนสิ่งมีชีวิตทุกอย่างก็คือสิ่งที่ช่วยให้เราอยู่รอดได้ยกเว้นมันจะมาฆ่าเรากินนะ อันนั้นก็อีกเรื่องหนึ่ง โอ้ ว่ายน้ำ เฮ้ยเชี่ย เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว ใครจะไปรู้มีจระเข้ด้วย Holy shit bro โอ้ shit ทำไมมีเสียงจระเข้เราเมื่อกี้ตกใจหมดเลย อ๋อเฮ้ยหมู สวยครับ กระสุนไม่มีแล้ว
It's gotta be enough plants.
<laughs> ได้มาเยอะยายเยอะยายเยอะมากเยอะไหม น้ำหมู โอเคเดี๋ยวเราไปเอาพืชตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยววะอันไหนวะอันนี้หรอ เฮ้ยหมู โอ้ shit เอาไงวะ เฮ้ย <laughs> รอก่อนน้องหมู สวยครับ โอเค แล้วเรากับ fast travel แล้วเขาบอกให้เปิด map นะครับ แล้วก็ fast travel โอเค อ๋อประตูออกอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อเดน ไม่ใช่เดนิสนี่หว่า เฮ้ยเดนิส <coughs> ฉันมาแล้ว
Dennis,
เดนิส
I've got the plants and animals.
ฉันได้พืชกับสัตว์มาเยอะมากเลย
Good. Then bend nature to your will.
ดี นั่นคือธรรมชาติที่คุณ
I will teach you.
ต้องการฉันจะสอนแกเอง ขอไปที่ crafting นะ ครับ
Now use the plants you found
อ่า plant นี้สามารถ
to craft two syringes.
craft syringe ได้ครับก็คือยา craft โอเค แล้วก็กระเป๋าด้วยใช่ปะ craft อีกเหรอ
Good, Jason. You may even find more powerful plants out in the woods,
นี่ ตอนนี้นายมีพลังจากพืชสัตว์แล้วแสดงว่าคุณโชค
if you are lucky. Now,
ดี
use the skins of the animals you killed to enlarge what you can carry.
โอเค คนผมรู้เพราะมันกระพริบบอก
Crafting will allow you to carry more weapons. Money. Now, I will teach you the takedown.
เช็คเดา ใช่ปะ
It is done. As you become stronger, with each new skill you learn, the tatau will grow.
โอเค ก็คือพุ่งไปแล้วก็เสียบ
Choose another.
เสียบคนเลยใช่ไหม ไปด้วยปะ
You have done well, Jason.
โอ้ได้ลายเพิ่มขึ้นมาแล้ว
The tatau
คุณโทรมาครับผมรับสายแป๊บนึงนะที่
Hey, Felipe.
เฮ้ยฟิ ลิป
We are driving to the outpost near Amanaki. We have one of the Americans. Come, have some fun.
What the hell?
อะไรอะ
Lisa!
ลิซ่า
Oh, shit!
We, we have to get her back.
เราต้องเอาเธอกลับมา
Come,
มา
follow.
ตามมา เมื่อกี้อยู่ดีก็โทรมาเหมือนกันจะเจอคนนะ ขึ้นข้างหลังได้ไหม ขนาดนี้หรอก
All right,
โอเค
let's do this.
เรามาทำกันเถอะ
Like you, I was once a stranger here.
โอเคเหมือนกับคุณแหละ
You are not alone, my friend.
ใช่ คุณไม่โดดเดี่ยวนะ ฉันช่วยฉันอยู่ที่ถ้านายต้องการความช่วยเหลือ โอ้ ใช่อยู่นี่ครับ
Lisa, I'm coming.
ถ้าฉันมาแล้ว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ลิซ่าอย่าพึ่ง ถ้าตรงนี้มีของ ในห้องนี้ในห้องนี้ โอ้ยชิ โอ้ย พบ
It came from over there.
ไปแล้วฉันเอง กดอะไรปลาหินวะ
Hmm. What was that sound?
เฮ้ย เฮ้ยนั่นเสียงอะไรกันน่ะ เฮ้ย โอ้ เฮ้ยชิต เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเหมือนมีปืนเฮ้ยเดี๋ยวนี่ปืนเก็บเสียงป่ะ
Come out, come out, wherever you are!
Shit! Whose body is that?
Lisa, I'm here!
เฮ้ย
You're going down! Fuck, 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 fuck!
อ่า
You're in for a world of...
สวย สวย <laughs> ไอ้เหี้ยกูพูดไม่ออกเลยทุกคน
Where's that shithead? All dead.
เอา สวยครับทุกคนตายหมดแล้ว อ่าเมื่อกี้ผมจุกที่เนี่ยนะทุกคน
Lisa, where are you?
ลิซ่ากูอยู่ไหนลิซ่าลิซ่าลิซ่า ลิซ่า เออชิต ได้ เอ เค มาด้วยมึงกีบอะไรให้ได้ เอ เค วะเนี่ย โอ้ เอ เค กระบอกนี้น่าดูดีจังเลย เดี๋ยวก่อนอื่นนะครับก็ขอรูดของก่อนนะครับก่อนจะเข้าไปภารกิจ <laughs> Yo, what's up bro? What I got it? Yeah, let's go.
Everything's gonna be okay, Lisa!
ทุก ทุกอย่างโอเคแล้ว
They're all gone! You're safe now!
เรามาหาแล้ว คุณปลอดภัยแล้ว
She's not here.
เฮ้ยเธอไม่อยู่นี่อ่ะ
The outpost near Amanaki is under attack. Where is the American prisoner?
เฮ้ยสิ
We lost her.
เจ้า
What?
เราเสียเธอไปฮะ
He escaped on the west side of the fucking island.
เธอหนีไป
I'll tell you about it when we get there.
She escaped.
วันที่เราได้ เธอหนีไป
Jason, you are worthy of the tattoo.
เจสัน อยู่เอาไว้ เลย
Worthy to walk the path of the warrior.
นายแม่งเดินเหมือนกับนักรบนายแม่งเดินตามเส้นทางของนักรบแล้ว
We found one of your friends at the colonist's house.
เราจะหาเพื่อนนายให้เจอ
Doctor Earnhardt to the west.
ดรเน็ตเดวิส
But do not worry. It is safe there.
แต่ว่าไม่ต้องห่วงที่นี่ปลอดภัย แล้ว
The doctor will be waiting for you.
To the west.
เออ เออเวส
Did he tell you which friend?
บอก เธอว่าแต่ว่า
No, but we will keep continuing our search for the others. I will radio you if we hear more.
ถ้าฉันรู้แล้วว่าที่ฉันจะเลยออก นาย
Keep your head up, Jason.
ใจเย็นนะเจสัน
The tribe is very impressed with you.
แล้วทำให้มันดีสำหรับคุณ โอเค เอาโพส <laughs> น้องหมูมาทำอะไรที่นี่ขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเราไว้ไปทำกระเป๋านะ <laughs> กระเป๋านางหมู โอเคแล้วก่อนจะจบนะครับก็ ไปรับ quest ก่อนแล้วกันนะครับ มี quest สังหารคน quest ล่าสัตว์นะคือผมอยากได้ quest ล่าสัตว์หรือเปล่า quest ล่าคนเห็นไหมไปเดือดกันดีกว่าทุกคน โอเคไปกัน ถึงแล้วครับโอ้ ไอพวกโจรชั่วฉันมาหาพวกแกแล้ว เอาไงอะทุกคน
Huh.
เฮ้ย
A good thing I'm too high to be scared.
<laughs> มันดีนะที่แกจะรอดเอาตัว
Shit!
<laughs> คนนี้ก่อน ยีด เจรับ เอื้อ เอาไหมเอาไหมเอาไหม เมื่อกี้เรายังไม่เนียนพอนะครับ รู้ไงทำไงให้เนียน ก็ทำอย่างนี้ไงล่ะ เอื้อ
He's a present!
เฮ้ย snipe snipe วันนี้มี snipe เดี๋ยว ลุ้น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 
I'm gonna eat you alive!
ฮะ อ๋อ Kill commander using a knife หรือ take down Shit แค่ stealth นี่ว่า มันมีแค่ไม่กี่คนเองเนี่ย
I've had it with those rebel bastards.
มันเป็นการฝึกฝน
Huh?
อาชาได้พาเล่มงาม มึงโดน เฮ้มึงลายต่อไป กูคือจอมสังหาร เอาของมา โต เย้หกร้อยแล้วไปซื้ออะไรปืนดีเนี่ย ซื้ออะไรปืนเนี่ย ปืนดีเนี่ย ข้างในนี้เหมือนจะมีเอ่อจระเข้หรือเปล่านะ